วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที ณ สำนักงานคณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค สองพัน ถุง และถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งร้อย ถุงไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าประชุม และรายงานการเกิดอุทกภัย รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค และถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จำนวนสองครอบครัว ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดปัตตานีเกิดฝนตกหนักและหนักมากสะสมในพื้นที่ และวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มวลน้ำจากพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นต้นน้ำได้ไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีสูงขึ้น และล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ ทำให้มีบ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ และถนนได้รับผลกระทบใน เจ็ด อำเภอ สี่สิบเก้า ตำบล สองร้อยสิบหก หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน และมีผู้เสียชีวิตจำนวน เจ็ด ราย พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า ไร่ ทั้งนี้ทางจังหวัดปัตตานีได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือราษฎร จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค จัดตั้งศูนย์พักพิงระดับจังหวัดจำนวน ห้า แห่ง และศูนย์พักพิงระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง ให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าประชุม และรายงานการเกิดอุทกภัย รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สามพัน ถุง และถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดยะลา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีผู้ราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาจำนวนสองครอบครัว ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดยะลาเกิดฝนตกหนักสะสมในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ ถนนและพื้นที่ทางการเกษตร ได้รับความเสียหาย และผลกระทบใน แปด อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล สามร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน หกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน ซึ่งจังหวัดยะลาได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลือราษฎร จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค จัดตั้งศูนย์พักพิงให้แก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว